ค่ะ นะคะเมื่อวานนี้เนี่ยมีการประชุมสภากลาโหมค่ะซึ่งพอฟังเรื่องเกี่ยวกับกลาโหมกลาโหมเนี่ยนะคะนักข่าวก็ต้องให้ความสนใจกับเรื่องของรัฐประหาร
ปฏิวัติรัฐประหารมาอีกแล้วนะอ่า
ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์ผบ.ทบ.ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันแล้วว่าโอกาสในการที่จะเกิดเนี่ยมันติดลบนะคะไม่ใช่แค่ศูนย์นะคะมันติดลบเลยสถานการณ์มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เมื่อวานพลโทคงชีพตันตระวานิชนะคะโฆษกกระทรวงกลาโหมค่ะแถลงหลังจากการประชุมนะคะว่านายกรัฐมนตรีนั้นไม่ได้พูดโดยตรงกับเรื่องของการประเมินสถานการณ์การชุมนุมที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าฝ่ายความมั่นคงนั้นยังคงติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องค่ะโดยทางตำรวจแล้วก็โดยฝ่ายความมั่นคงเนี่ยนะคะยังคงใช้กฎหมายปกติคือพรบการชุมนุมสาธารณะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็ยังยึดปฏิบัติงานตามหลักสากลนะคะนักข่าวก็พุ่งประเด็นไปถึงเรื่องของการรัฐประหารแล้วค่ะก็ถามว่ากลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่าจะมีการทำรัฐประหารเกิดขึ้นพลโทคงชีพก็บอกว่ายืนยันว่าไม่มีค่ะได้รับการยืนยันจากผู้ใหญ่หลายฝ่ายนะคะทั้งนายกแล้วก็พลเอกประวิตรรวมถึงผบ.เหล่าทัพเรื่องนี้ไม่มีมูลยืนยันว่าไม่มีเหตุการณ์จะเกิดขึ้นแบบนี้แน่นอนขออย่าขยายความให้เกิดความเข้าใจผิดในสังคมและเกิดความหวาดระแวงกันค่ะ
ครับจริงๆอย่างที่บอกนะคุณนันทิยาเงื่อนไขเรื่องการรัฐประหารเนี่ยณวันนี้เนี่ยอย่างที่ผบ.ทบ.บอกคือมันไม่มีแล้ว แล้วสถานการณ์การชุมนุมเนี่ยพูดกันตรงๆเนี่ยฝั่งผู้ชุมนุมก็ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่จะมีกำลังกดดันถึงขนาดที่ฝ่ายบ้านเมืองเนี่ยดูแลสถานการณ์อะไรไม่ได้
ค่ะ
อันนี้ถ้าเราเราดูจากการชุมนุมแต่ละครั้งจำนวนคนมีแต่ว่าคนที่จะเหนื่อยเพิ่มขึ้นคือพนักงานสอบสวนคนทำสำนวนคดีเพราะคดีจะเยอะขึ้น
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ไม่มีความจำเป็นอะไรต้องแก้ปัญหาด้วยการรัฐประหารอีกต่อไปนะครับในขณะที่ นิดหนึ่งนี่ผมได้ความรู้ใหม่วันนั้นที่แกนนำเขาโพสต์แบบว่าอะไรนะ ไปชุมนุมกันเพื่อซ้อมต้านรัฐประหารเพราะว่าได้กลิ่น สตาร์ทรถถัง
ค่ะ
ได้กลิ่นคนไขกุญแจสตาร์ทรถถัง
ค่ะ
ผมก็มานั่งนึกเออผมก็เคยนั่งรถถังอยู่นะ ตอนวันเด็กคุณคุณผู้หญิงเด็กผู้หญิงอาจจะไม่ชอบนะพวกเด็กผู้ชายเนี่ยวันเด็กจะต้องไปนี่ลานพระรูปเขาเอารถถังมาโชว์ก็ขึ้นไปนั่งขึ้นไปปีนป่าย
อืม คุณได้กลิ่นอะไรบ้างไหม
ผมก็ไม่ได้กลิ่นแต่ผมเนี่ยจำไม่ได้ว่าข้างในมันเป็นยังไง
อื
คือมันเป็นเด็กนะไม่ได้สนใจแต่คือปีนอย่างเดียวอ๋อมารู้ที่หลังว่าไอ้ที่บอกว่ากุญแจสตาร์ทได้กลิ่นว่าเขามีการสตาร์ทกุญแจรถถังเนี่ยนะ
ม อืม
คนเขียนเพจนี้เนี่ยไม่มีความรู้เรื่องรถถัง
ทำไมคะ
คนที่มีความรู้เรื่องรถถังเขาบอกว่ารถถังไม่ต้องใช้กุญแจสตาร์ท เขาใช้กดปุ่มเอา มันไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์
เขาเปรียบ เขาเปรียบเปรย
เออ
คุณนี่ช่างจับผิดเขาเปรียบเปร
เออเขาบอกมันไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์นะไม่ใช่วินมอเตอร์ไซค์แต่บอกสตาร์ทบึ้นบึ้น
ย จะมาบอกว่าได้กลิ่นรัฐประหารเพราะว่า
มีการกดปุ่ม
มีการกดปุ่มสตาร์ทมันไม่ได้มันไม่เหมือนกันแบบบิดกุญแจ
สำนวนไปไม่ได้ใช่ไหม
มันไม่ได
อ๋อโอเคโอเค
้สำนวนมันไม่ได้ แหม วันนี้วันนี้น่าสนใจอันนิดหนึ่ง
ฮะ
วันนี้เนี่ยมีประเด็นที่น่าสนใจกับเรื่องของการเมืองในระดับของนักเรียนมัธยม
อ๋อไม่ใช่วันหวยออกหวยออกก็หวยออกก็ออกปกติแหละ
ไม่ใช่ ออกก็ออกไปเหอะเพราะว่าเราก็ไม่ถูกเขาหรอกเพราะเราไม่ได้ซื้อนะคะ
อ่า